ข่าวดีสำหรับเพื่อนๆนักสะสมท่านใด ถือธนบัตร 20 บาทรุ่นนี้อยู่ในมือ ด้านหลังเป็นอนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินมหาราช ดูดีๆ เรารับซื้อใบละ 2,000 บาท ในข้อมูลนี้มีทั้งแบบรับซื้อและไม่รับซื้อ โปรดฟังคำบรรยาย และรายละเอียดจุดข้อสำคัญให้ดี ข้อมูลเป็นแบบไหน เรามาฟังกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้ผมมีข้อมูลดีๆและก็มาประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนักสะสมกันอีกแล้วครับแน่นอนครับในส่วนของธนบัตรนะครับชนิดราคา 20 บาทที่จะพูดถึงในคลิปนี้ขอความกรุณานะครับโปรดตั้งใจฟังรายละเอียดแล้วก็ดูจุดข้อสำคัญจุดจ่ายตังค์ให้ดีก่อนที่จะส่งประเมินราคานะครับก่อนอื่นขอแนะนำนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนักสะสมท่านใดที่ถือเหรียญแบบนี้อยู่ในมือเยอะๆนะครับเรายินดีรับซื้อนะครับสำหรับนะครับ เหรียญครุฑ10 บาทแบบนี้นะครับทุกคนครับเรารับซื้อกันแบบไม่อั้นนะครับไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะครับเนี่ยฮะที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับด้านหน้าเป็น2พระองค์ด้านหลังเป็นแบบนี้รูปครุฑแบบนี้เหรียญ10 บาทแบบนี้นะครับมีเท่าไหร่เราก็รับแบบไม่อั้นนะฮะสำหรับเพื่อนๆนักสะสมครับ และก็ขอแนะนำนิดนึงแล้วกันนะครับในเรื่องของเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญ5บาทรุ่นนี้นะครับ ทุกคนครับนักสะสมมือใหม่ทุกคนครับฟังตรงนี้ให้ดีนะครับก่อนที่ทุกคนนั้นจะเสียเปรียบในการค้าขายครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญรุ่นเก่ารุ่นนี้เป็นเหรียญขนาดใหญ่นะครับเป็นเหรียญ5บาทครับผมขอแนะนำนิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อเติมความรู้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับให้กับเพื่อนๆนักสะสมกันนะครับเหรียญปี 2525 5 บาทนี่นะครับมีด้วยกันอยู่2นะครับราคาที่เขาเล่นหากันนะครับแน่นอนเราจะไม่พูดถึงในเรื่องของพระเศียรเล็กพระเศียรเล็กนั้นหลักแสนมีแน่ๆครับแต่ผมจะพูดถึงนะครับในเรื่องของจุดเล็กๆนี่นะครับ ทุกคนครับจุดเล็กๆนี้จะบอกถึงราคาได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญแบบนี้นะครับปี 2525 ครุฑแบบนี้ให้ท่านลองส่องดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูเพื่อเป็นเกร็ดความรู้เติมความรู้ให้นะครับ นี่ครับทุกคนครับถ้าเกิดว่าด้านในนี่นะครับที่เป็นนกวายุพักนี่นะครับมีเลข2ข้างหน้าเลข6ข้างหลังนั้นราคาจะดีกว่าถ้าเป็นสภาพใหม่ๆไม่ผ่านงานใช้เลยมีแน่ๆครับ 400-500 บาทต่อเหรียญเลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีแบบนี้นะครับถ้าผ่านงานใช้ก็หลักร้อยมีแน่แต่ถ้าเป็นเหรียญแบบโค้ดอื่นแบบธรรมดาเนี่ยยังไม่ถึงร้อยนะครับแต่ว่านะครับถ้าเป็นโค้ด26มีหลักร้อยให้คุณได้เห็นนะครับนี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับของเหรียญปี 2525 นะครับบอกกับเพื่อนๆนักสะสมนะครับใครชอบข้อมูลนี้ก็กดถูกใจกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะนะครับทุกคนครับใครที่มีแบงค์รุ่นนี้นะครับดูให้ดีดูก่อนใช้นะครับดูรายละเอียดให้ดีนะครับธนบัตรชนิดราคา20บาทที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ยืนยันว่าเราไม่ได้ซื้อทุกใบนะครับแต่ว่าเราเนี่ยมีจุดข้อสำคัญให้กับเพื่อนๆนักสะสมได้ทราบกันถ้าใครพบเจอจะขายได้ครับเอาละครับมาฟังข้อมูลด้านหน้ากันสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของธนบัตรรุ่นนี้ครับด้านหน้านั้นจะมีภาพนะครับพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่นะครับซึ่งจะมีข้อความว่ารัฐบาลไทย20บาทเลข20บาทด้านล่างและก็ด้านบนนั้นเป็นพระครุฑนั่นเองครับแบบนี้นะครับเป็นหมวดตัวเลขสีดำหลายคนไปหาหมวดตัวเลขสีแดงถ้าใครเจอสีแดงนี่ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าแจ็คพอตเลยในรุ่นนี้ราคาสูงแน่ๆนะครับถ้ามีจริงๆนะครับบางท่านก็บอกว่ามีบางคนก็บอกว่ายังไม่เจอนะครับก็ลองดูในมือของเพื่อนๆนะครับถ้าหมวดตัวเลขของคุณตรงนี้เป็นสีแดงยินดีรับซื้อในราคาที่สูงมากๆนะครับขึ้นอยู่กับการตกลงได้เลยแต่ยืนยันว่าไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทนะครับถ้ามีจริงๆนะครับและก็ด้านหลังของธนบัตรเป็นแบบไหนครับด้านหลังของธนบัตรนะครับในส่วนของธนบัตรทั่วไปที่เราพบเจอครับนะครับด้านหลังนั้นจะเป็นอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแบบนี้นะครับเป็นอนุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับซึ่งนะครับดูสวยงามมากๆรุ่นนี้นะครับนี่ครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับแน่นอนครับในส่วนของด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับในส่วนของธนบัตรที่จะรับซื้อฝั่งข้อมูลนะครับส่วนของธนบัตรที่รับซื้อนะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้ นะครับเป็นภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านแบบนี้ดูชัดเจนสวยงามแบบนี้แต่พอพลิกหลังกลับมาครับนี่ฮะ ธนบัตรด้านหลังที่รับซื้อคือเป็นแบบนี้ครับทุกคนครับธนบัตรรุ่นนี้ต้องบอกไว้เลยว่านี่ครับจะมีอีกแบบหนึ่งที่นักสะสมเล่นกันก็คือแบบนี้แหละครับ นะครับท่านเห็นไหมครับด้านหลังธนบัตรท่านเห็นแบบนี้ไหมครับทุกคนนะครับจะมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากธนบัตรนะครับที่เราใช้อยู่นะครับคือด้านหลังเนี่ยนะครับจะมีความสวยงามก็คือจะมีภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกด้านหนึ่งก็คือด้านหลังครับมีด้วยกัน2ด้านเลยนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับและมีคำว่ารัฐบาลไทยมีเลข20มีนะครับคำว่า20บาทนะครับบอกคุณอยู่ด้านหลังแบบนี้ครับด้านหลังแบบนี้ถึงรับซื้อนะครับใบละ 2,000 บาทสภาพไม่ผ่านงานใช้นะครับแต่ถ้าแบบธรรมดายังไม่ได้รับซื้อใครเจอแบบนี้สามารถขายได้ครับแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรต้องยืนยันว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากการผลิตนะครับผลิตนั้นหมายถึงว่าหน้าหลังมาประทับกันไม่ใช่แต่เกิดขึ้นจากหลังผลิตก็คือธนบัตรนั้นมีความแน่นและทำให้ หมึกนั้นซึมออกมาด้านหลังแต่เป็นความสวยงามที่นักสะสมต้องการเก็บสะสมจึงทำให้มีราคานั่นเองครับถ้าใครพบเจอแบบนี้นะครับมีภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านอยู่2ด้านแบบนี้ติดต่อมาขายได้ที่นี่ครับนี่คือช่องทางติดต่อ Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น3ลายเลยนะครับเพื่อนๆครับ ID อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยหรือติดต่อไม่ได้ส่วน QR Code ก็ยิงสดกันเข้ามาเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel นะครับใครชื่นชอบคลิปนี้ข้อมูลนี้นะครับมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel และ Siam Channel เองก็กดคำว่าขอบคุณใต้คลิปนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้กดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสำหรับใครที่ต้องการเป็นสมาชิกก็นะฮะสมัครสมาชิกได้หน้าช่องครับจะซื้อก็ได้จะขายเราก็รับซื้อสำหรับสมาชิกของเราครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ